สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันทางช่อง YouTube ชัยช่างกระเบื้อง เช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราจะมาปูตัวท็อปห้องครัวกันนะครับ สวัสดีครับหากท่านผู้ชมอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดลำพูน และกำลังมองหาบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่ได้มาตรฐานในราคาที่คุยกันได้ งบไม่บานปลายและคอยให้คำปรึกษาในการออกแบบ ขอฝากบริษัท PM ก่อสร้างจำกัดไว้ให้ท่านพิจารณาอีกหนึ่งช่องทาง ท่านจะได้พบกับทีมงานช่างที่มากไปด้วยประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานรากฐานโครงสร้าง ก่อฉาบ งานตกแต่งภายใน และช่างกระเบื้องที่คุณพอใจท่านสามารถกดติดตามกดไลค์เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆต่อไปสวัสดีครับ อ่างที่เราจะมา ปูกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นอ่างเดียวนะครับ คือจะมีช่องเดียว แล้วก็ พอมาตรงนี้ก็จะเป็นช่อง วางของเตาแก๊สเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูเพื่อที่จะเอาสายแก๊ส เข้ามาต่อกับหัวแก๊ส ส่วน ที่เป็นระดับนะครับก็จะเอาเสมอกับขอบหน้าต่าง ส่วนกระเบื้องที่ เราจะใช้ปูนะครับ ตัวท็อปก็จะเป็น สีดำนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาวางแผ่นกันก่อนนะครับว่า เราจะเอาแผ่นเต็มของกระเบื้อง วางตรงนี้นะครับจากนั้นก็ไล่ เสร็จไปอยู่ฝั่ง ผนังนะครับ แล้วในส่วนที่เป็นมุมตรงนี้นะครับ เราก็จะ ตัดเข้ามุม 45 นะครับ พอได้ตำแหน่งวางแผ่นเต็มกันแล้วนะครับจากนั้นเราก็มา วัด เพื่อที่จะตัด เอาอ่าง ใส่ลงไปได้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละอ่างแต่ละไซส์นะครับ อาจจะมีความแตกต่างกัน ฉะนั้น ก่อนจะตัดกระเบื้องทุกครั้งนะครับ เราต้องอ้างอิงจากอ่างเลยนะครับ เราก็จะวัดจากขอบอ่างที่เป็น ขอบริมสุดนะครับ เข้ามา หาตัว แขวนไว้นะครับ ตัวนี้อ่างชนิดนี้นะครับ ก็จะ สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบฝัง นะครับ แล้วก็แบบแขวนได้ ขนาดของอ่างนะครับ ความกว้างก็จะอยู่ที่ 50 เซนติเมตร ส่วนความยาวก็จะอยู่ที่ 80 เซนติเมตรนะครับ โอเคครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็หา ช่อง ที่จะเอาอ่างใส่ลงไปได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปตัดกระเบื้องกัน ตอนนี้กระเบื้องเราตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปูนที่จะปูกระเบื้องเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ใส่ปูนกาว ไปแล้วนะครับ รอบแรก ต่อมานะครับ ก็จะเป็นปูนที่ผสมทรายหยาบนะครับ ปูนที่ผสมทรายหยาบนี้นะครับ ก็ ผสมแบบเหนียว เพราะว่า พื้นที่ที่เราจะปูกระเบื้องนั้นนะครับ คือ ถ้าเล็งจาก เชือกไปหา ฝุ่นเต้านะครับ สีแดงๆ คือจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างบางนะครับ ประมาณ2 เซน แล้วก็ ถ้าหักกระเบื้องออก1 เซนก็จะเหลือแค่ประมาณเนื้อปูน1 เซนนะครับ ฉะนั้นในคลิปนี้นะครับ เราจะใช้เป็นปูน เหนียวนะครับ ที่จะปูกระเบื้อง ซึ่งจะต่างจาก ในบางคลิปนะครับ ที่เวลาปูกระเบื้องแผ่นใหญ่ จะใช้เป็นปูน หมาดนะครับ คือจะปูแบบขุยหนูนะครับ แต่ในคลิปนี้เราจะใช้แบบเหนียว นะครับ ตอนนี้บรรยากาศรอบๆนะครับ คือค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็มืดฟ้ามัวฝนนะครับ เอาละครับ เราจะมามัวเสียเวลากับในการชมวิวก็ไม่ได้แล้วนะครับ เรามาลงมือปูกระเบื้องกัน จะได้กลับบ้านเร็วๆนะครับ ที่เป็นเจาะรูไว้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องที่จะเอาสายแก๊สออกมานะครับ การเข้ามุม 45 นะครับ พอเข้าเสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าเป็นเหลี่ยมสวยเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของการเข้า 45 นะครับ ในขั้นตอนการปูทับปูน ระหว่างกระเบื้องสองแผ่นนี้มาชนกันไม่เต็มนะครับ ถ้ามีสิ่งของหนักๆตกใส่มุมที่กระเบื้องมาชนกันนี้นะครับ โอกาสที่กระเบื้องแตกนั้นมีมากกว่าที่จะใส่คิ้วนะครับ แต่ถ้าอัดปูนเต็ม คือไม่มีช่องว่างที่จะทำให้กระเบื้องแตกง่ายนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ต้องอัดปูนให้เต็มๆนะครับ คือให้ปูนทะลักออกจากมุมของกระเบื้องออกมานะครับ แล้วก็ค่อยเช็ดทีหลังนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ในขั้นตอนการปูตัวท็อปห้องครัวนะครับ ที่มีหลุมใส่หัวแก๊ส กับอีกใส่บานสองบานที่เป็นบานไม้นะครับ ก็เป็นอันว่าทั้งก่อนะครับ ก่อเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็จะต้องมาปูกระเบื้องนะครับ ติดตั้งบาน แล้วก็ใส่อ่างล้าง หรือว่าซิงค์นั่นเองนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ภาพรวมในตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ